สำคัญผิวไฟด้วย นะครับ
เราบอกตรงๆเรามีเจตนาที่จะร่วมกันทำบุญ
ใช่
สวัสดีครับวัน
สร้างมณฑป
เพราะเงินทุก
นี้
สร้างเมรุ
บาททุกสตางค์เนี่ยเราสองคนเนี่ยไม่ได้ได้แม้แต่บาทเดียวแดงเดียวนะ
ผมพามานะครับ ทำบุญนะครับ
ไม่ได้เข้ากระเป๋าไอ้คนพูดเลย
มาชมบรรยากาศที่วัดบางยาง
ใช่ครับ
นะครับเพราะอยากจะหาเงินเข้าวัดเยอะๆเพราะ
ถูกต้องเลยเนาะ
สมุทรสาครนะครับ
เวลาวัดจัดงานใดๆเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย
คนเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ฝนก็กำลังปล่อยๆลงมานะครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆค่า นะเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันนะครับมาช่วยกันหาปัจจัยหาเงินเข้าวัดบางยางของเรานะครับรายการที่สี่เปิดประมูลที่ร้อยเก้าสิบเก้า
ชมบรรยากาศพ่อค้าแม่ขายนะครับโอ้เยอะมาก
หลัง
ร้อยเก้าสิบเก้า
ท่านใดสนใจนั่งรอได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับ
นะครับ ร้อย
ยกมือนะครับ
เก้าสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อศรีธรรมราช
ร้อยเก้าสิบเก้าครับตอนนี้
นะครับรุ่นสองและเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้โหสองเหรียญ
ใช่ ร่วมกันร่วมกันสองเหรียญ
บางยางนะครับ
เกิดไม่ทันนะครับร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
สวัสดี
นะครับคุณพี่
ที่
พี่ข้างหลังหนึ่งพัน
ได้
โอ้โหหนึ่งพัน
เขต
พี่ไปอยู่ไหนมาพี่
หน้าวัดศรีธรรมราชของเรา
พี่โอ้โห
เนาะ
ทำบุญ
ขอ
นะครับ
ลอยฟ้านะครับพระป่า
กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ได้อุตส่าห์เดินทางมานะครับผม
อ๋อพี่ไปไหว้หลวงพ่อศรีอยู่
ใช่ครับ
ขอการเรียนเชิญได้เลยนะครับการเรียนเชิญได้เลยนะสำหรับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วเห็นว่ามีประมูล นะครับโอ้โห
สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ
โอ้โหอนุโมทนาสาธุนะครับ
อ่ามาร่วมกันทำบุญกันก่อนได้เลยเนาะนะครับ มาร่วมกันทำบุญกันก่อนได้เลยเนาะนะครับผมก็
พี่เขาบอกว่า เอาโป้งเดียวให้หลับไปเลยนะครับใส่ราคามาหนึ่งพันบาทนี่แหละ
ทางวัดแม่ของเราเนี่ยก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านจริงๆนะครับที่ ได้
นะครับอนุโมทนาสาธุ
อุตส่าห์เดินทางมาเนาะนะครับอ่าแต่ถ้าท่านใดนะครับ
นะครับ
ท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับที่
สองเหรียญนะครับตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าและเหรียญปีสองพันห้าร้อย
อยากจะร่วมทำบุญถวายสังฆทานนะครับร่วมทำบุญถวายสังฆทานนะครับก็
ยี่สิบเอ็ด
ขอการเรียนเชิญได้เลยนะครับผมก็
มีท่านเจ้าภาพนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธาตอนนี้ใส่ราคาทำบุญ
จับมือและกระเป๋าเดินทางเข้ามานะครับ ตอนนี้ของเราเนี่ยได้มีการจัดเตรียมเครื่องสังฆทานไว้ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
มาที่ หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทเงินทุกบาททุกสตางค์
ตอนนี้ได้มีการจัดเตรียมไว้ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถวาย
ทางด้านของสังฆทานเนาะนะครับ
วัดบางยางหมดเลย
หรือว่าถ้าท่านใดนะครับที่มีความประสงค์อยากจะ
นะครับหนึ่งพันบาทนับหนึ่งใจร้อนเดี๋ยวพี่เปลี่ยนใจ
ร่วมทำบุญกับกองพระป่าลอยฟ้านะครับก็
นะครับไม่ไม่เปลี่ยนนะพี่น้องโอ้เราศรัทธาอยู่แล้ว
ขอการเรียนเชิญทางนี้ได้เลยนะครับขอการเรียนเชิญทางนี้ได้เลยนะครับทางวัดของเราเนี่ยนะครับก็จะได้ขอยินดีต้อนรับทุกท่านจริงๆนะครับ
มาพูดอย่างนี้ได้อย่างไรดีไม่ดีบอกแหม ไม่มีใครแย่มาไม่ใช่เอากำนันหลุมสักผิดสิ
จะได้ขอยินดีต้อนรับทุกจริงๆด้วยครับผม
พันหนึ่งไปไหมไม่แย่
อ่านะครับ เพราะว่าทางวัดของเราเนี่ยนะครับก็
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่เขาตั้งใจมาแล้ว
ยินดีต้อนรับจริงๆนะครับยินดีต้อนรับจริงๆนะครับ
นะครับว่ายังไงต้องมาเป็นเจ้าภาพ
เนาะนะครับขอการเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกๆท่านนะครับที่ได้เดินทางมาสู่เนื้อนาบุญขององค์หลวงพ่อศรีธรรมราชของเราแล้วเนาะ
เหรียญรายการที่สี่ นะครับหนึ่งพันบาทนับสอง นะครับหนึ่งพันบาทนับสอง
นะครับ ก็อยากจะขอกล่าวขอบพระคุณจริงๆนะครับอ่า
ทำบุญพระป่า
นะครับเงิน
ตอนนี้นะ
ลอยฟ้า
ทุกบาททุกสตางค์
ครับก็ เส้นทางค่อนข้างจะแออัดนิดนึงนะครับค่อนข้างจะแออัดนิดนึงนะครับก็
ถวาย วัดบางยางสร้างวิหาร นะครับสร้างวิหาร
ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านเนาะนะครับผม
ก็ปลาบปลื้มใจนะที่สี่รายการก็ได้เงิน
เนาะนะครับ
ทำบุญสังฆทานด้วยนะครับสังฆทาน
จตุปัจจัยหลายพัน นะครับไม่ได้เข้ากระเป๋าเราสองคน
ครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับผม
นะ โอ้โห
ผมมั่นใจว่า
ที่ ได้เดินทางมาสู่เขตเนื้อนาบุญขององค์
ครับ
ศาลาหลัง
น่าจะมากกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้เราทำปัจจุบันให้ดี
ก็เรียนเชิญ
ถูกต้อง
และเราไม่ต้องไปนึกถึงอนาคตนะครับมาทำวันนี้ให้ดีตอนนี้หนึ่งพันบาทนับสาม นะหนึ่งพันบาทนับสาม นะครับสองเหรียญนะครับสุดยอดวัตถุมงคลของดีวัดบางยาง นะครับมีผู้ที่มีจิตศรัทธาประมูลตอนนี้ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท นะครับ หนึ่งพัน นับสี่ นะครับ หนึ่งพัน นับสี่
นับสี่แล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะวันนี้เรานับไม่เยอะแต่เรานับกันเรื่อยๆและที่สำคัญเนี่ยปัจจัยทุกบาททุกสตางค์สร้างวิหารหมดเลยถูกนะครับโอ้โหปีสองหนึ่งนี่นานเหมือนกันแล้วนะพี่
โอ้โหก็หลวงปู่สุดปลุกเสกเลยนะ
โอ้นะครับ ต้องถือว่าเป็นต้นตำรับอย่างตะก็หลวงปู่สุดวัดกาหลงอาจารย์ตีใหญ่นะครับได้เดินทางมาปลุกเสกมาอธิษฐานจิต นะครับเหรียญรุ่น สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับจะได้ไม่ชักช้าพี่ชายบ้านอยู่ไกลไหมครับ ไม่ไกลเลยพี่เนาะนับได้เที่ยงคืนใช่ไหมพี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวได้นับเลยนะครับเรียบร้อยพี่เนาะนะครับก็ ท่านเจ้าต้องถือว่าพระท่านเลือกเจ้าของนะครับจะได้ นำกลับไปบูชานะครับจะได้ไม่ช้าไปกันไวๆนะครับ
ครับแล้วแล้วท่านสาธุชนคนใจบุญท่านไหนนะครับ อยากมาร่วมบุญกับเรามากระซิบได้ครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวครับรายการที่ห้าหกเดี๋ยวหยิบในตู้ขึ้นมาประมูลเลย
ใช่ใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะสลับสับเปลี่ยนกัน
ใช่
นะครับอ่ะได้เวลาเลิกงามยามดีเจ็ด สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีหนึ่งพันนับห้าโอ้โหปรบมือให้เจ้าของเหรียญ
ยินดี
นะครับสา
ครับยินดีกับ
ธุ นะครับ
คนใจบุญท่านนี้ด้วยนะครับผมสาธุ
นะครับคุณที่ได้มาเฝ้าดูอยู่ด้านหลังตั้งนานแล้ว
กราบไหว้หลวงพ่อ
นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะปิดรายการสุดท้ายนี่แหละเพราะตั้งใจจะมาสร้างวิหาร หนึ่งพัน บาทแต่ หนึ่งพัน บาทวันนี้เนี่ยได้รับเหรียญหลวงพ่อศรีธรรมราช รุ่นสองและปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กลับบ้านไปด้วยเนี่ยแหละครับได้ทั้งบุญได้ทั้งเหรียญอนุโมทนาสาธุนะครับเดี๋ยวเราจะพักก่อนนะครับสลับสับเปลี่ยนเดี๋ยวพี่รับรับเหรียญด้วยนะครับรับเหรียญด้วย นะครับจะได้ สลับสับเปลี่ยนประชาสัมพันธ์เชื้อเชิญ นะครับผู้มหาชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านเลย นะครับในค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายท้ายสุดแล้ว หากท่านได้มีโอกาสเดินทางมาถึงเนื้อนาบุญสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ใต้ร่มบารมีหลวงพ่อศรีธรรมราชในค่ำคืนสุดท้ายนี้วันดีด้วยนะครับตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมและที่สำคัญวันนี้ยังเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูชา วันเพ็ญเดือนหกนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปร่วมกันเวียนเทียนขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านเชิญเข้ามากราบนมัสการปิดทองขอพร หลวงพ่อศรีธรรมราชอันศักดิ์สิทธิ์ด้านในกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งลังเลใจกันไปวันนี้นะครับความลังเลใจคือความไม่แน่นอนของชีวิตเรามาทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเมื่อมีโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่พาครอบครัวมาไหว้พระ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
สั่งสมบุญไว้เนี่ยละดีแล้ว นะครับเพราะว่าผ่านพ้นไปไม่กี่ชั่วโมงนั้น
หอยทอดร้านนี้ก็อร่อย
ก็ถือว่าเป็นวันรุ่งคืนพรุ่งนี้หมดงานแล้ว
ทางด้านนู้น
ท่านมาได้
นะครับทาง
นะครับท่านมาได้
สามารถที่จะเวียนเทียนได้เลย
มากราบขอพรได้แต่ถือว่าไม่ใช่งานประจำปี
ทำมือ
นะครับเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้
ได้นะครับแล้วก็มาทำมือในตัวด้วยเนาะ
เป็นค่ำคืนสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะครับท่านใดยังไม่ได้
ได้เลย
โอ้ยมาตากฝนทำไม
มายังลังเลใจ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวบอกว่าไปเดินช็อปชิมชิลไปซื้อขนมไปรอดูไลอันการบัณฑิตไม่ต้องรอไลอันยังไม่ขึ้นนะในค่ำคืนสุดท้าย
ก็ ระวังฝนกันด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงนะครับ ช่วงนี้ป่วยไปก็อันตรายเนาะนะครับผม เราเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับสำหรับ
มาทำบุญกันก่อนคุณพ่อคุณแม่
พ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านเนาะนะครับผม
พ่อยกแม่ยกเอฟซีน้องไลอันการบัณฑิตวันนี้มามากมายหลายร้อยชีวิต
ที่ได้เดินกับมีโอกาสมานะครับที่เดินกับมีโอกาส นะครับผม
ท่านมาสร้างบุญสร้างกุศล
แล้วก็เดินเชิญได้เลยนะครับท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญ
ด้านใน กองอำนวยการกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไป รับชมได้ไปร่วมกันสร้างความสุขความสำราญวันนี้มาตัวเป็นเป็นราชาลูกทุ่งไทยในขณะนี้นะครับพ่อยกแม่ยกเวลาไปคล้องอะไรเนี่ยล้นคอ นะครับมาทำการแสดงตัวเป็นๆกันแล้ว
โบสถ์วัดบางยางนะครับสวยงาม
ไรอัน การบัณฑิต
มาลอด
ส่งท้ายท้ายสุดงานประจำปีปิดทองนมัสการหลวงพ่อศรีธรรมราชค่ำคืนสุดท้ายนะครับแต่ในช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลาที่น้องไรอันจะขึ้นก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาคุณพ่อคุณแม่สาธุชนจ๋า
น่าเที่ยวมากนะครับ
มีโอกาสในค่ำคืนสุดท้ายคนละแบงค์คนละใบปัจจัยของท่าน
โอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม
มาสร้างวิหารกันก่อนนะ นะครับเรานั้นไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ทางวัด
วัดบางยางครับ